<laughs> สวัสดีครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพาทุกคนไปกทมครับผมก็คือนานแล้วที่ไม่ได้ไปนะครับผมรอบนี้ก็คือไปคือไปแสดงความยินดีเพื่อนนะครับผมก็คือได้รับเพชรเพลงคำตอบของชีวิตนะครับผมก็ยินดีด้วยนะครับผมอ่าแล้วก็วันนี้นี่ฝนก็โปรยๆนะครับผมเดี๋ยวจะพาทุกคนไปนะครับผมคือระหว่างทางที่ลงจากดอยเนี่ยคงไม่ได้ถ่ายเพราะว่าไม่มีใครไปด้วยนะครับผมก็คือไปคนเดียวนะครับผมงั้นก็ไปกทมกันไปดูกันว่าจะเป็นแบบไหนยังไงไปดูกันเลยครับผม ตอนนี้ก็คือลงมาถึงแล้วนะครับผมแล้วก็ระหว่างทางเนี่ยผมก็ไม่สามารถถ่ายได้เพราะว่ามันเป็นกล้องแบบกล้องใหญ่นิดนึงนะครับผม ก็จะรอรถตรงนี้นะครับผมนี่แล้วก็กระเป๋า กระเป๋าจะวางไว้ตรงนี้นะครับผมแล้วก็รอต่อไปนะครับผมแล้วก็ ก็เราก็ <laughs> โอเครถจะผ่าไปผ่ามาเยอะหน่อยนะครับผมตอนนี้ก็คือรอรถนะครับผมรถนี่จะออกทุ่มหนึ่งนะครับผมรอรถกันตรงนี้นะครับผมตอนนี้ก็คือเวลา ไม่มีนาฬิกา <laughs> ที่ผมจะนั่งไปก็คือเป็นรถรถใหญ่ก็คือรถทัวร์นะครับผมเดี๋ยวจะพาทุกคนไปกันแล้วก็ถ้าไม่มืดก่อนก็จะพาทุกคนดูวิวข้างทางด้วยครับผมเดินทางรอบนี้เนี่ยจะเป็นอย่างไรนะครับผมโอเคไปดูกัน นี่เดี๋ยวเราจะเข้าไป ซื้อตั๋วกันนะครับผมนี่ บริษัทสมบัติทัวร์นะครับผมโอเค เดี๋ยวจะพาทุกคนเข้าไปข้างในก่อนอื่นเราจะขอใส่แม็กก่อนนะครับผม นี่นะครับผมผมมาได้ตั๋วเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ ถึงเวลาหนึ่งทุ่มแล้วนะครับผมแต่ว่านาทียังไม่ถึงนะครับผมรถเนี่ยจะออกประมาณทุ่มสามสิบนะครับผมน่าจะมืดพอดีนะครับผมเอ๊ รถมาแล้วครับทุกคน นี่ โอเคไปกันทุกคน เอ๊ะตื่นเต้นจังเลย ได้ออกที ไป let's go ไปกรุงเทพ ตอนนี้ผมก็นั่งรถแล้วนะครับ นั่งรถตู้ครับผม เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ที่ไหนนะครับแม่
มีช่างภาพ ศูนย์วัฒนธรรม
นั่นแหละ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันที่นู่นครับ
ครับ
อ่าตอนนี้เรามาถึงแล้วครับ โอ้หอประชุมมันใหญ่มากนะครับผมซึ่งผมไม่เคยได้เห็นนะครับผมแล้วก็ไม่เคยได้มานี่คือครั้งแรกนะครับผมขอใส่แว่นก่อนนะครับผมแสบตาครับผมพอดีว่าเมื่อคืนนี้ตัดคลิปดึกไปหน่อยนะครับผมก็เลยต้องใส่แว่นตานะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะรอกันนะครับผมแล้วก็เข้าไปข้างในทีเดียวเลยนะครับผม
ตอนนี้ก็เข้ามาหน้าตึกนะครับ ก็คือมารอลงชื่อกันนะครับ อ่า ตอนนี้ก็คุณนันเข้ามาถึงแล้วนะครับผม ศิลปินที่ได้รับเพชรในเพลงนะครับผมก็จะมารวมลงชื่อกันในห้องนี้นะครับ ต่อไปก็รอๆกันแล้วก็จะ เข้าไปข้างในกันนะครับ อ่าอันนี้ผมก็เข้ามาข้างในแล้วนะครับผมคือเข้ามาก่อน แล้วก็มี เอฟ ซี แม่แม่น้องนันเริ่มเข้ามาทยอยเข้ามาเรื่อยๆอ่าอันนี้ก็คือเข้ามากันเรียบร้อยแล้วครับอ่าเจอพี่หนุ่มกะลาด้วยครับผมแล้วก็อะไรนะพี่เบิร์ดนะครับผมดีใจมากๆเลยงานนี้ครับผมที่ได้มาเจอพี่เบิร์ดแล้วก็พี่หนุ่มกะลาแล้วก็ศิลปิน ท่านอื่นๆนะครับผม
รางวัลรองชนะเลิศผู้ประพันธ์คำร้องเพลงไทยสากลได้แก่นายนพสินแสงสุวรรณหรือว่าหนุ่มกะลาผู้ประพันธ์เพลงลมค่ะ โอ้โห เพลงโปรดของหลายๆคนรวมทั้งพิธีกรด้วยนะคะ รางวัลชนะเลิศผู้ประพันธ์คำร้องเพลงไทยลูกทุ่งได้แก่นายสลาคุณวุฒิศิลปินแห่งชาติผู้ประพันธ์เพลงแรงก้อนสุดท้ายค่ะ คุณสลามาเองเลยนะคะ รางวัลชมเชยผู้ขับร้องเพลงไทยสากลชายได้แก่นายธงชัยแม็กอินไตร์เบิร์ดธงชัยผู้ขับร้องเพลงให้โลกได้เห็นน้ำใจคนไทยค่ะ เอากรี๊ดดังพอหรือยังกรี๊ดอีกเลยค่ะ ขอแสดงความยินดีกับพี่เบิร์ดด้วยนะคะโอ้ยอิจฉา อิจฉาท่านรัฐมนตรี อิจฉาท่านรัฐมนตรี เราก็กรี๊ดได้ค่ะวันนี้ท่านรัฐมนตรีบอกว่าเต็มที่ค่ะ วันชนะเลิศผู้ขับร้องเพลงไทยลูกทุ่งชายได้แก่นายอนันต์สงโฆษณานันไมทองคำค่ะ ขับร้องเพลงคำตอบของชีวิตค่ะ เอาขอกรี๊ดอีกทีนึงค่ะ ให้มันเต็มที่ไปเลย
สวัสดีครับ สวัสดีครับแม่ๆครับสวัสดีนะครับทุกท่านนะครับขอบคุณกำลังใจด้วยครับก็ เรียบร้อยแล้วครับวันนี้ครับบ๊ายบายขอบคุณมากนะครับไว้เจอกันใหม่ ขอบคุณมากๆเลยนะครับแม่ครับนะ ก็กำลังใจหน้าหน้าหน้างานก็ขอบคุณมากทางบ้านก็ขอบคุณมากๆครับ โอเค ตอนนี้ก็เสร็จงานเรียบร้อยแล้วครับผม ตอนนี้ก็คือกำลังจะกลับบ้านครับ เฮ้
กลับบ้านครับ เสร็จงานแล้ว เจอกันครับ ซื้อใหม่เนี่ย
บ๊ายบายฮะ
ซื้อใหม่
อ่ะ โอเค ไว้เจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ